รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชม รายการกีฬาดีสัปดาห์นี้ มีข่าวสารที่จะมาอัปเดตวงการกีฬา และเรื่องราวสุด special ที่จะมาบอกเล่าให้แฟนๆ ได้รับชมกันครับ Under Armour ชวนหนุ่มสาว สายสปอร์ต ร่วมประลองความแกร่งกับงาน ยู เอ Combine สองพันยี่สิบสี่ ภูมิกิจสุรพิษ สองพี่น้องคว้าแชมป์กอล์ฟบางจากแชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบสี่ วันนี้กีฬาดีจัดให้ครับ
ที่ Crossroads Maldives ที่ที่ความหลากหลายมาพบกันอย่างสมดุล ที่ที่เจ้าบ้านและผู้มาเยือนได้พบกันอย่างเป็นมิตร ที่ที่ทำให้เราได้เรียนรู้ว่า เมื่อเราเคารพธรรมชาติ ธรรมชาติจะยอมรับเรา Crossroads Maldives Perfect Balance ความสมบูรณ์ที่สมดุล
New Honda Giorno Plus สไตล์โดดเด่นยิ่งกว่า
อัพลุคแฟชั่นให้ล้ำสมัย
เป็นตัวเองได้มากกว่าใคร
ทุกสไตล์ไปได้ไกลกว่า The New High New Honda Giorno Plus.
กีฬาดี Special สนับสนุนโดย การแข่งขันประลองความแข็งแกร่งสุดยิ่งใหญ่กับงาน ยู เอ Combine สองพันยี่สิบสี่ Power by Super Sport ปีที่ สาม โดยในครั้งนี้นับเป็นสเกลที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จัดขึ้นโดย Under Armour พร้อมพาทุกคนก้าวข้ามทุกขีดจำกัดของร่างกาย ไปกับ แปด บททดสอบที่จะผลักดันขีดจำกัดของตัวคุณ ให้ก้าวทะยานไปสู่ความแกร่ง สำหรับการแข่งขัน ยู เอ Combine เป็นเสมือนเวทีในการแสดงศักยภาพ นักกีฬาเยาวชนหน้าใหม่ มีจุดมุ่งหมายหลักในการเปิดโอกาสให้กับเหล่านักกีฬามือสมัครเล่น และผู้ที่ชื่นชอบในการออกกำลังกายทุกประเภท ได้ร่วมแข่งขันกับนักกีฬามืออาชีพ พร้อมประชันความแข็งแกร่งตามเกณฑ์มาตรฐานที่กำหนดในสหรัฐอเมริกา และครอบคลุมทักษะสำคัญทั้งหมด แปด ฐาน สำหรับการแข่งขัน ยู เอ Combine สองพันยี่สิบสี่ จะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้ที่ บี ซี ซี Hall ชั้น ห้า เซ็นทรัลลาดพร้าว และเปิดรับสมัครผู้เข้าแข่งขันจำนวนจำกัดโดยมีค่าใช้จ่าย สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท โดยผู้ที่สมัครจะได้ชุดแข่งประกอบไปด้วย เสื้อ กางเกง ถุงเท้า และรองเท้า มูลค่ารวมกว่า แปดพัน บาทจาก Under Armour โดยผู้แข่งขันทุกคนมีสิทธิ์เป็นผู้ชนะ พร้อมชิงเงินรางวัลและของรางวัล รวมมูลค่ากว่า ห้าแสน บาท สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับการรับสมัคร เงื่อนไข และกฎกติกาการแข่งขันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อันเดอร์คอมไบน์เอเชียน ดอท คอม บริษัทเดอะเจนจำกัดร่วมกับบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน จัดแมตช์แข่งขันกอล์ฟเยาวชน บางจากแชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบสี่ ทำการแข่งขัน สาม วัน ห้าสิบสี่ หลุม ที่สนามกบินบุรีสปอร์ตคลับ จังหวัดปราจีนบุรี บางจากแชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบสี่ เป็นสนามที่ หก หลังจบการแข่งขันในรอบสุดท้ายผลปรากฏว่า ในรุ่นซุปเปอร์เจนชาย ฮาร์ด ภูมิกิจ พิชยะสวภาค ฟอร์มแรงแบบฉุดไม่อยู่ โดยก่อนหน้านี้ที่สนาม สาม เพิ่งสร้างสถิติไปที่ สิบสี่ อันเดอร์ มาในสนามนี้ทำสถิติทัวร์ใหม่อีกครั้งจบ สาม วัน สกอร์รวม สิบห้า อันเดอร์พาร์ สองร้อยหนึ่ง คว้าแชมป์ไปตามคาด ทางด้านสุรพิษ พิชยะสวภาค ปลดล็อก คว้าแชมป์ได้สำเร็จในรุ่นจูเนียร์เจนชาย สกอร์รวม เก้า อันเดอร์พาร์ สองร้อยเจ็ด รุ่นสเปเชียลเจนชาย พสิทธิ์เอี่ยมผ่องใส คว้าแชมป์ไปด้วยสกอร์รวม สิบสอง อันเดอร์พาร์ สองร้อยสี่ รุ่นสเปเชียลเจนหญิง นีรนุช ประจันพานิช สกอร์รวม สี่ โอเวอร์พาร์ สองร้อยยี่สิบ ซุปเปอร์เจนหญิง สศิสร จงศรีอดิศร หก อันเดอร์พาร์ สองร้อยสิบ ในรุ่นจูเนียร์เจนหญิง สุริปิยา พฤกษานุบาล เร่งเครื่องรอบสุดท้าย คว้าแชมป์ไปด้วยสกอร์รวม ห้า อันเดอร์พาร์ สองร้อยสิบเอ็ด